โอเคฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Monster Hunter นะ ก็ในไอ้ที่ผมไปอันหลักอ่ะก็จะจบแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆผม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสงสัยตั้งแต่คลิปที่แล้วนะผมว่าผมได้อันนี้มาจากได้อันนี้มันยังไง ผมได้มาจากการทำ quest อันเนี้ย อันหนึ่ง มันมีคือผมเพิ่งมาเห็นไงว่ามันอยู่ในกิล2ดาวนะ นี่ไง โอเค แล้วก็เราก็จะไปลุยกันต่อเลย ลายบิททอมอะไรสักมานี่แหละ ใน quest นี้ key quest ก็จะมีตัวบาลอต เกตวอกกิ รอยัลลูดอส ลากัมบิ โอเค เราไปล่าตัวเกตวอกกิกันก่อนเลยตัวที่กากที่สุดนะผม เพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์แบบ เบิร์ดไดเวิร์นน่าใช่ เบิร์ดไดเวิร์นแต่ว่ามันไม่มีปีกอะผม ช่างมันเถอะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก มันเป็นแบบเหมือนกับสายพันธุ์ raptor raptor พิษ เกตบ็อกกิ ผมไม่รู้นะมันอ่านว่าเกตบ็อกกิหรือว่าเกตบ็อกกิ เราจะเจอมันที่โซนที่มันจะไปนอนอะโซนไหนวะ ไม่โซน9โซน10นี่แหละ โอ้ย โอเค เดี๋ยว โอเค ลืมไปถ้าเกิดว่าจะเล่น Dual Blade เนี่ย เราจะต้อง เอ้ย เดี๋ยวเราโดนสถานะอันนี้ ของ เอ้ย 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 ไอตัวนี้มันปีนได้ด้วยวะ ไอตัวมันชื่อมดอะไรนะ ผมจำไม่ได้อะ ใช่ ผมจำไม่ได้ แต่ที่รู้ก็คือมันน่าจะโผล่มาในภาคล่าสุดด้วยมั้ง <laughs> นะ เกตวอกกิ raptor พิษ โอเค โอเค ใช่ผมลืมออกไปนะว่าที่ผมเอามันมาต่อยอดเป็นของตัวอันเนี้ย เพราะว่าคือโอ้โหต้อง4ดาวถึงอัปเกรดได้อันนั้นอีก แต่ว่ามันเพิ่ม damage ไปตั้งเยอะครับผม ความคมก็เยอะด้วย แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ drop King Frill ไง มันจะ drop อย่างอื่น แต่ว่าก็เป็นเหมือนกับ King Frill นั่นแหละ แต่ว่าคือเราใช้ทดแทนกันไม่ได้ครับผม เกือบตาย มา ขอเก็บ นั่นแหละ ขอเก็บเกรดให้เสร็จก่อน เอาอีก โอ้เลยผมว่าที่จริงอะไอ้โอ้ยนี่ไงผมบอกว่ามันใช้ท่าเยอะไงไอ้ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่อะ ใช้ท่าสะโพกเยอะไง มันก็ไอ้ตัวเพซิออสอะแต่ว่าเพซิออสมันจะทำน้อยแต่ว่ามันมี hitbox มันมี hitbox ที่แบบ แปลก hit zone ดิไม่ใช่ hitbox โอเคโอ้ยโดนพี่รัวๆเลยเว้ย ไงโหเพิ่งใช้เสร็จ ก็พ่นพิษแล้ว แต่ข้อเสียก็คืออาวุธมันมีน้อยไปหน่อยครับผม ถ้า มันมีแค่3อย่างเองแต่ว่าคือชุดมันเท่ไง ซึ่งเดี๋ยวนะซึ่งโอ้ยซึ่งอาวุธมันเนี่ย เดี๋ยวผมจะไม่ผิดน่าจะมี ลองซอส โล อันชีกันแอนชิลเออใช่ ซอสแอนชิลหอกโล่ แล้วก็มีธนูแต่ว่าคือชุดมันเท่ไงผมอยากได้ไง แต่ว่า ผมไม่รู้ไงว่าจะสร้างได้หรือเปล่า โอเค มันยังไม่ใกล้ตายสักทีแฮะ นั่นไงที่ผมบอกโอ้โหใช่ถ้ากระโพกอันเนี้ยจบเลย แต่ว่าผมเกลียดไอ้ท่านี้สุดแหละไอ้ตัวเนี้ยผมเกลียดมาก พูดจริงแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเราจะไปอัปเกรดเป็นอันนี้มันเราต้องใช้บลิส เกตบ็อกจีบลิส มันหิวเลยด้วยว่ะ ใกล้ตายแล้ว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  โอเคมันจะมาโผล่โซนนี้ใช่ไหมผมให้ทาย ไม่ใช่ อ๋อนี่ไง ด้วย มาโดนพิษไปพิษก็ต้องระบายด้วยพิษเอ้ยไม่ใช่ ที่จริงอะอาวุธที่ผมอยากจะทำก็คือธาตุ ที่จริงอะผมก็อยากจะทำอาวุธธาตุนี้นะธาตุไฟแต่ว่าคือเราต้องอันนี้ลาทลอสไง ตัวกูรูเปโกะมันไม่มีไง แล้วคือของลาทลอสมันต้องใช้ ตึ้งดาบดูเอาเบสของลาทลอสกับลาเทียนเนี่ยคือมันต้องใช้ โซ่ชิ้นส่วนทั้งหมดสองตัวนี้ผมก็น่าจะเป็นถ้าเกิดผมจะไม่ผิดก็น่าจะเป็นคลาวกับสกิลมั้ง เอ้ยส่วนนี้เอ้ยส่วนนี้ไปได้มันคืออะไรวะ เหมือนมีเห็ดด้วย เฮ้ย นิโตสรูมผมต้องการใช้เลย มันน่าจะไปแล้วมั้งโอเค นี่ด้วยโอเคเรามี shock trap เอาเอ้ยเดี๋ยวต้องรีบไม่งั้นโอเค เดี๋ยวตัดไปก่อนเลยครับผม โอเคมากันต่อ เซอร์ใช่ผมลืมบอกไปนะว่าเดี๋ยวผมจะ อาวุธเนี้ยนี่ ผมบอกแล้วผมว่าผมจะไม่ อันนี้ผมจะไม่อัปเกรดต่อผมเพราะมันต้องใช้ของระดับไฮแรงครับผม เดี๋ยวเราจะไปล่าตัวเลยเดี๋ยวเราไปล่าลากอมบีก่อนดีกว่าเพราะมีเจ้ากายแพททอดกับคาราวันนะผม แป๊บนึงนะผม นี่ผมมาแป๊บนึงไปเข้าน้ำโอเคมากันต่อครับผมก็ไปเข้าน้ำมาแล้วนะ ไปลากอมบี เอ้ยเดี๋ยวนะผมเดี๋ยวนะ ผมเดี๋ยวมันมีอาวุธของเราที่ดูร้อนเปล่าวะ ถ้าเกิดมีจะดีมันน่าจะอัปเกรดมาจากบนสไคล่า นี่ไงโอ้โหต้องการอควา ต้องการอควาแซกกับสปองกี้ไฮ หนังฟองน้ำกับ ถุงอะไรถุงทะเลมั้งใช่เหมือนมันเป็นเอ๊ะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมมันคืออะไร โอเคเราจะเจอโซนที่โซน2นี่ไง แต่ผมก็ไม่ได้ shock trap มานะ โอ้โห ผมก็งงเหมือนกันนะผมว่าทำไมบางอันมาถึงมี shock trap ให้บางอันก็ไม่มี shock trap ให้นะ แต่ครั้งนี้โอ้ย มีอันนี้ไง จะชุ่มชนเหรอ เฮ้ยโอ้โหที่จริงอะผม เดี๋ยวนึง โอเคผมไปดูมาแล้วนะผมลืมแบบว่าผมสู้กับตัวนี้แล้วแต่ว่าผมลืม save ไง ใช่แล้วก็ต้องมาสู้กับตัวนี้ใหม่ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันแบบแปลกๆไง เฮ้ย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว Dual Blade มันจะมีข้อเสียก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราไล่ท่าไปแล้วว่ะเราต้องทำจนกว่ามันจะหายครับผม เฮ้ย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 จะตายแล้วจ้า โหมันไม่ยอมให้ผมแบบฮิวเลือดเลยอะ ส่วนอีกบอลไม่มีด้วย แต่ว่าไอตัวพวกแบบเนี้ยไอพวกแบบ สายพันธุ์แบบเนี้ยผมก็เกลียดไอตัว โอวิดอนสุดแล้วเพราะว่าผมเกลียด combo มันไงที่มันแบบพ่นน้ำลาย paralysis แล้วก็ ทำการใช้ท่าเหมือนกับทำตัวเป็นลูกกลิ้งอะแล้วก็กระโดดขึ้นไป อุ้ยแข็งตรงขาแข็งเลย เนี่ย ขาแข็งเลยโหแล้วเป็น จุดตายด้วย มันกินได้เปล่าวะ <laughs> อยากลองเฉยๆ โอเคปร แต่ว่าผมแต่ว่าผม ทำไมตอนที่แบบ ผมถ่ายคลิปเสร็จผมน่าจะไปฟาร์มคิงฟิลนะ ผมลืมไปเลย อ๋ออยู่ไหนนั่นเนี่ย อุ้ยกี้อะไรผ่านหน้าไปปะ โหตัว กี้ใครเห็นบ้าง โหเอ้ยท่านี้โอ้นั่นไง ว่าอะไรไอ้ท่านี้ผมหนีไม่เคยได้ นอกจากว่ามันจะอยู่ไกลๆไง มันไปตรงถ้ำแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโดนซ้อมยับเลย มา ตะการด้วย เดี๋ยวเดมอนแดนอี มันจะแปลว่าอะไรวะระดำดาบปีศาจเหรอไม่รู้ นี่มันโหมดเนี่ย เป็นอะไรที่แบบมีความผิวมาก มันหิวแล้ว แต่ว่าที่จริงอะ มันเป็นสัตว์อ้าวใกล้ตายแล้ว มันเป็นกระต่ายกินเนื้อนะ ก่อนมันจะไปหรือเปล่า มันไปทางนู้นอ๋อผมรู้แล้วมัน ก็จะไปโซนนั้นนั่นไง ผมไม่รู้แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราปาแชปออมไปเนี่ยมันจะสรุปหรือเปล่าหรือว่าเราต้องพึ่งกับดักโอ้เราต้องพึ่งกับดักด้วยมันไม่เหมือนในภาคโวไงที่แบบเราโยน2ดอก มันก็จะหายมันก็จะสลบครับผม เฮ้ย โหตัวนี้ก็ยังมีแบบ เหมือนกับระยะกรงเล็บที่ยาวเหมือนเดิมครับผม เนี่ย เคย ปีน โอเคเราเลงไป เฮ้ย โอ้ยถ้าเกิดว่าผมหลัง เออใช่ตอนนี้หลังจากผมว่าผมหลังจากที่ผมจบคลิปไปเนี่ยผมว่าผมจะไป ทำ quest ใน guild hall รอดีกว่า ใช่ทำ quest ใน guild hall รอ เพื่อที่เราจะได้เอาของที่มาอัปเกรดของระดับ high rank อ่ะ เฮ้ยตายยากจังวะ เฮ้ยบีสเทียบีสเทีย เอ้ยนี่มันไอ้เมล็ดอันนั้นนี่หว่าเมล็ดอะไรผมจำไม่ได้ ไหนไหมอะซีเขียสแตท อีกแล้ว เลชั่น เลชั่นเนี่ยเราจะให้มา แต่ถามว่าดีไหมดี <laughs> เอ้ยโอเคใส่คอมโบพอดี โอเคงั้นก็แปลว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดตามกำลังใจให้ผมในคลิปใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ